มาดูวิธีการทำซาลาเปาทอดไส้ไก่ผัดผงกะหรี่กันค่ะ วิธีทำมี 2 ส่วน คือส่วนของแป้งและส่วนของการผัดไส้ เริ่มจากการทำแป้งซาลาเปากันก่อน นำน้ำตาล 30 กรัม ยีสต์แห้งครึ่งช้อนชา น้ำเปล่า 100 กรัม และแป้งสาลีอเนกประสงค์ 200 กรัม ผสมรวมกัน ใส่น้ำมันพืช 2 ช้อนชา แล้วนวดรวมกันให้แป้งผสมเข้ากันดี พักแป้งไว้ 1-2 ชั่วโมง ระหว่างนี้เรามาทำไส้ไก่ผัดผงกะหรี่ โดยการหมักเนื้อไก่สับละเอียด 200 กรัม รวมกับผงปรุงรสและผงกะหรี่อย่างละ 2 ช้อนชา เกลือป่นและพริกไทยขาวป่นอย่างละ 1 ช้อนชา หมักไว้ 5-10 นาทีแล้วมาผัดไก่กันเลยค่ะ ผัดหอมหัวใหญ่หั่นเต๋า 200 กรัม รวมกับน้ำมันพืช 2 ช้อนโต๊ะ และผงกะหรี่เล็กน้อยเพื่อเพิ่มความหอม รวมกับแครอทและมันฝรั่งหั่นเต๋าอย่างละ 200 กรัม เติมซอสปรุงรส 2 ช้อนโต๊ะ ปิดฝาไว้ให้ความร้อนระอุสักพัก แล้วปรุงรสด้วยน้ำตาล 2 ช้อนโต๊ะ เติมน้ำนิดหน่อยพอขลุกขลิก นำไก่ที่หมักไว้ผัดรวมกัน ปิดฝาไว้จนกว่าไก่จะสุก พอน้ำแห้งลงให้เติมน้ำข้าวโพดที่ผสมน้ำเปล่าและแป้งข้าวโพดรวมกันอย่างละ 20 กรัม ผัดรวมลงไป เพื่อให้ไส้ไก่จับตัวกัน แล้วเติมผักชีตามชอบ มาดูแป้งซาลาเปาที่พักจนครบเวลาจะขึ้นฟู และนำมานวดอีกครั้ง และแบ่งแป้งออกเป็นชิ้นละ 50 กรัม แล้วนำมาคลึงเป็นแผ่นขนาดพอห่อไส้ได้ ตักไส้ไก่ลงไป 1 ช้อนโต๊ะ และห่อไส้ให้มิด ก็จะได้ซาลาเปาสำหรับทอดแล้วค่ะ นำซาลาเปาไปทอดน้ำโดยการใช้กระทะก้นแบน เติมน้ำมันพืชเล็กน้อย นำซาลาเปาวางลงในกระทะ พอเหลืองกลับด้านเติมน้ำเปล่าเล็กน้อย ปิดฝาไว้ให้ความร้อนระอุเป็นการทอดน้ำ เพื่อให้แป้งซาลาเปาขึ้นฟูและสุกดี พอน้ำแห้งเหลืองกรอบทั้งสองด้าน นำออกมาพักให้คลายร้อนและจัดเสิร์ฟได้เลยค่ะ ออกจากกระทะร้อนๆ แบบนี้หอมน่าทานมากๆ เลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ซาลาเปาทอดน้ำไส้ไก่ผัดผงกะหรี่ แป้งฟูนุ่ม ส่วนไส้ไก่หอมกลมกล่อมอร่อย ที่สำคัญทำง่ายๆ ได้เองที่บ้าน ลองทำกันดูค่ะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชม และพบกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ